เห็นไหม ดูเปลวมันที่ใสๆมองแทบไม่เห็นเลย
นี่ แล้วนี่ดับดับพัดลมแล้ว
ยางพัดลมหมุนอ่อยที่สุดแล้วน้ำเดือดแล้วนะ กำลังจะเดือดพอดี เห็นไหม ไม่มี ไม่มีควัน แล้วก็เปลวมันไม่มีควันด้วย
จานอันนี้เป็นจานเตาแก๊สเก่า
อาจารย์ตะแก๊สนั่นแหละยืมมาก่อน
เอ๊ะอย่างก็ของอันเก่าก็มีนี่
ก็ไปขายมาแล้ว เอาไปขายไปเลยขายไปเลย
อืม มันจะอยู่ได้กี่นาน
ในสี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงขึ้นไป
โอ้
ทอดไข่ได้กับข้าวได้ นะขนาดเบาสุดเลยถ้าเกิดแรงหูไฟขึ้นสูงเลย อันนี้ก็อ่อยสุดแล้วนะน้ำเดือดได้ก็โอเคไหม กำลังเดือดแล้วนะบุ้ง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 แล้ว